ถอดท่อออกแล้วมา
โอ้
ไปไหนอ่ะไปเรื่องโรงเรียนที่ไหนนะเอว
ไม่รู้อ่ะผมยังไม่ได้เลือกเลยโหลพี่ไปเลือกโรงเรียนที่ไหนครับ โหลพี่ชาย
พี่ครับ
ครับผม
ไปเลือกโรงเรียนที่ไหนเหรอครับเลือกโรงเรียนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ผมอยากไปเรียนห้องเดียวกับเพื่อนอ่ะพี่รู้ไหม
แป๊บนะผมดูให้
คืออะไรเนี่ย
พี่เขาสลบเลย อ๋อเขาเครียด
ผม โหลพี่สายโม่งผมอยากไปเรียนห้องเดียวกับเพื่อนแล้วผมอยากแอบชอบเพื่อนอ่ะพี่
อะไรของเองเนี่ย
เออมันให้เลือกแล้วเหรอครับโรงเรียน
หนูไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่
ผมไม่เห็นเลยผมก็ไม่รู้เนี่ย
แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเงาะครับ
โอ้ อ๋อ
ได้ครับ
ผมชื่อนี่นะเมฆนะ
ชื่ออะไรนะครับ
เมฆครับชื่อเมฆ
อะไรเมฆอะไร
แล้วพี่ผู้หญิงชื่ออะไรครับเนี่ย
หนูชื่อชมพู่ครับ
ข้าง
ผมชื่อเมฆนะครับมังกรบิน
หนูชื่อชมพู่
หลุดว่ะ
ๆพี่ไปไหนต่อกันครับ
หนูพี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ10 ขวบครับ10 ขวบ
โอ้ เด็กจังเลย ไหนถอดโม่งให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ผมมาจากอันนี้นะ วัดเส้าหลิน
เต้าหลิน
นี่
สายพี่โจ
ไอโลน
ฮะ
ไอโลน
คืออะไรบูลลี่เหรอ ไม่บูลลี่ทำไมนะ
หนูไม่ได้บูลลี่พี่โลนนี่
ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนอย่าไปด่าเขาว่าโล้นดิ
พี่เพื่อนพี่บูลลี่ผมเนี่ย
ไม่ได้ด่า ข้าก็แค่เห็นอะไรข้าก็พูดไปอย่างนั้นข้าด่าตรงไหนจ้ะ
เพื่อนอย่าไปว่าเขาว่าโล้นเขาแค่ไม่มีผม
ถูกพี่
แล้วอยากมีผมไหมคะ
เออเขาถามว่าพี่อยากมีผมไหม
เพราะว่าพี่ล้นไงหนูก็เลยถามว่าอยากมีผมหรือเปล่า
พี่ไม่ตอบเหรอ ไม่อยากครับมันผิดกฎของวัด ผมมาจากวัดเส้าหลินเนี่ยมีผมเขาก็ไม่ให้ผมเข้าวัดครับ
อ๋อ โอเคครับ
ถ้าผมมีผมเนี่ยผมโดนไล่ออกเลย
ไม่อยากมีผมอยากมีคุณอ่ะ
อันนี้หมายถึงใครครับพี่
เขาหมายถึงคุณน่ะคุณโล้น
อุ้ยพี่มีใจให้ผมเหรอ ผมเขินนะเนี่ยมีใจให้กันเนี่ย
เอ็งไงทำเขาเขินแล้วนั่นน่ะ เองรับผิดชอบเขาเลยไปทำเขาไม่มีใจหรอก
ดูดิ แก้มแดงเลยเนี่ยแก้มแดงเลย
แก้มแดงเลย
ไม่ผมเรียกเขาว่าพี่แต่ผมเรียกคุณอะว่าคุณนะ ผมไม่ได้เรียกเขาว่าคุณนะ
แล้วอะไร คือยังไงงง
เอารถไปจอดดิคุณมันเกะกะคนอื่นเนี่ย
จะไปไหนกันต่อเนี่ย
เจอกัน
ผมยืนอยู่เนี่ยแหละพี่รอแป๊บนึงนะ
นะพี่หมอ
นะพี่จอดรถแล้วคุยกับเขาอะ
เอาจอดรถก็จอดบนถนน อ้าก็จอดบนถนนน่ะ
คนเนี้ยเขาไม่มีผม
นี่ข้าไปจอดบนนี้ไหม
คนเนี้ย
ไม่มีผมครับไม่มีผม
ใน
ไม่มีอะไร
เพิ่งโกนมา
หัว
ผมตั้งเยอะเนี่ย
ในหัวไม่มีผม
มีเยอะกว่าเองอีกผมอ่ะ
คนเนี้ยบนหัวไม่มีผม
ใช่ เขาไม่มีผม
คุณอ่ะมีไหมผมอ่ะผมอ่ะ
มีผม
มีผมไหม
ก็มีดิเนี่ยผมเนี่ย ผมเต็มเลยมีเยอะด้วย
คนไม่เข้าความ
เฮ้ยดาบระวังเดี๋ยว ดาบระวังรถด้วย นายเดินอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อนรู้เปล่า
มากับแฟนอีกแล้วเหรอเพื่อน
มัน เดี๋ยวตายเพื่อน ใช่เพื่อนอันนี้กิ๊กวันพุธเพื่อน
เพื่อน โอ้โห เอาดีพี่
แก่ถอดรองเท้าบ้างเถอะ
กิ๊กวันพุธอะ
ปกติ
ฮัลโหลดีครับ
ดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
อย่าไปคุยกับคนนี้เลยครับคุณ
หนูชื่อชมพู่ครับ
<laughs> มันไม่ค่อยรู้ฟังครับ
ชมพู่ครับ
ครับ
ชมพู่พันธุ์อะไรครับเนี่ย
มีพันธุ์ด้วยเหรอ
อ๋อชื่อชมพู่
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุ15
25แล้วมาเป็นสาวลำวงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ ลำไม่เป็น
อันนี้เป็นแฟนดับเหรอ
หนูเป็น
ใช่
ไม่ได้แฟน
เพื่อน
แฟนผมเอง
นายเพื่อน
ครับเป็นเพื่อนกัน
เนี่ย
เป็นเพื่อนกันครับ
เพื่อนเหรอ
ใช่แฟนเก่าผมเอง คนเนี้ย
โห friend zone เพื่อน เขาบอกนายเป็น friend zone นะเพื่อน
หนูเป็นเพื่อนกัน
คืออะไร
เขาบอกนายเป็น friend zone นะเพื่อน
ผมกินอันนี้อยู่เพื่อน
อันนี้เพิ่งมาครับ
Energy Drink
คุณชมพู่
เพิ่งมาเหรอ
อยู่นานละเพื่อน
อยู่นานแล้วเหรอทำไมกูไม่เคยเจอเลยวะ
ใช่ หมายถึงอยู่ในใจผมมานานละ
เอาคือ
หนูไม่ค่อยได้อยู่ตรงพีคไทม์ครับ หนูจะชอบมาอยู่ช่วงนี้อ่ะ
อ๋อแล้ว peak time คืออะไรครับ
เวลาอยู่ peak time คือเวลาที่หนูไม่อยู่ เพราะหนูมีหน้าที่ที่ต้องทำ
อ๋อ
ใช่
peak time นี่คือช่วงเวลาที่คนเขาแบบว่าจะเล่นเกมมันเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแต่หนูไม่อยู่ช่วงเวลานั้น
ใช่
ขวยแย่เลย
ทำไม
ถามเยอะจังวะคุณอ่ะ
อ่ะ
เอ้าคือ
พี่อยากให้อยู่เหรอ
ไม่ผมอะผมมาอยากให้อยู่ทำไมคุณไม่เห็นอยู่เลย
เปล่าพี่ไม่ได้อยากอยู่นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่เนี่ยอยากให้อยู่
ใช่ผมอยากให้คุณอยู่นะอยู่ไหมคุณอยู่ไหม
ข้าอยู่เองก็ไม่ได้อยู่กับข้าอยู่นะข้าจะอยู่ไปทำไมอ่ะ
โอ้โห
ฮะ
มันไม่อยู่กับเขาอะเพื่อน
โหลลุงหนูไปแล้วนะ
พูดยากเหรอ
นี่คุณมีเพื่อนหรือเปล่าครับเนี่ยคุณชมพู่
<laughs> พูดยากเหรอ อยู่อ่ะผมอยู่ผมอยู่
นี่ไงเพื่อนหนู เนี่ยเพื่อนหนู
เพื่อนอะ
ถ้าคุณอยู่เดี๋ยวผม
เนี่ย
มีแค่ดับเหรอ
อยู่โอเคไหมเดี๋ยวผม
เพื่อนหนูมีผู้หญิงด้วยแต่
อยู่กับคุณ
อดีใช่เหรอ
ว่า
เอ้ยฮัลโหลคุณได้ยินผมไหมเนี่ยผมพูดไม่ค่อยทันแล้วเนี่ย
ได้ยินเพื่อนได้ยิน
อ้าว เอ็งไม่เห็นหรอข้าพูดอยู่อ่ะ
ไม่เออผมกำลัง talk about
เอ็งก็หยุด พูดก่อน
ฮะ
with my girl อยู่อ่ะเข้าใจปะ
สิข้าพูดเสร็จก่อน
ขอบคุณครับพี่ พี่พั
ให้เขา talk about ก่อน
ชาลีโย ห้ากล่องของขวัญขอบคุณครับ
ไหนเพื่อนผู้หญิงอ่ะเพื่อนผู้หญิงไม่อยู่เหรอ
เพื่อนผู้หญิงของหนูไม่อยู่ส่วนมากเขาจะแบบว่าเล่ามานานๆทีครับ
อ๋อ
ใช่แต่ว่าไม่แน่เดี๋ยวอาจจะดูเยอะขึ้นกว่าเดิม
เอาดีก็คือแบบอยู่เป็นกลุ่มเลยอะ
ครับ
แล้วมีคนไหนน่ารักบ้างปะ
น่ารักทุกคนเลยเพื่อนหนูอ่ะนิสัยก็ดี
เอาดี
คืออะไรคืออะไรต้อย
ไม่เพื่อนเขาดิเพื่อน
แต่ว่าหนูน่ารักสุด
หนูนี่แบบถ้าหนูนี่ก็ต้องแบบตัดสิทธิ์ไปก่อนถ้าหนูอะแต่เพื่อนหนูก็น่าจะได้อยู่
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องตัดสินด้วย
ว่าไปว่าไปต้อย
ก็พี่ไม่ชอบเยาวชนเลย
เพื่อนหนูก็เยาวชนนะ
เอาอยู่เยาวชนหมดเลยอ่ะ
อ่อนกว่าหนูดิ
พี่ชอบเยาวชนที่อายุ18ขึ้นไปอ่ะ18 ปีขึ้นไปอ่ะแต่หนูแบบ
เพื่อนหนู 16 17มี14
ยังไม่ถึงอ่ะ
15 16 17ส่วนมาก
เออ
18 19ก็มีแต่มีประมาณคนหนึ่งสองคน
คือมันไม่บรรลุนิติภาวะคือมันคุยกันยากไงเข้าใจปะ
ไม่เป็นไรแค่เด็กมันยินยอมอ่ะ
แต่ทางด้านความคิดทางด้านทัศนคติอะ พอดีแบบบางทีแบบฮอร์โมนเขายังพุ่งพล่านอย่างเงี้ยแบบไม่สามารถแบบว่าตัดสินใจอะไรเองได้อะบางทีก็อาจจะทำอะไรแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง พี่เลยแบบชอบแบบเยาวชนที่แบบอายุ18 ปีขึ้นไปอะ เขาอาจจะดูโตพอที่แบบว่า
คุณพี่จะมาหลอกเหรอ
หลอกอะไรพี่จะมาหลอกอะไร
เวลากินอะไรทำไมปากเลอะจังวะชีวิตเนี้ย
น่ากลัว
เอ้าคือ คำพูดคำจาพี่มันไม่น่าเชื่อถือเหรอหรือว่าไง
อร่อยที่สุดในจักรวาล
ฮัลโหลเอาเน็ตหลุดเหรอฮัลโหลเอา
ฮัลโหลเพื่อน
เอาเพื่อน
เฮ้ยฮัลโหลเธอ
โอ้นึกว่าเน็ตหลุด
คือน่าจะไปแล้วพี่
พอ dead air ไปแล้วเพื่อน พอ dead air แล้วเพื่อน
เออเจอกันอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวผมไป AFK ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันผมไป เติมสมุนไพรกันเพื่อน
อะไรเนี่ยนายพูดว่าอะไรเนี่ยเขาไปไหนเนี่ย
ผมไปเติมสมุนไพรกันเพื่อนโอเคปะ
รอแล้วพี่เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ช็อกเลยเหรอ
บอกแล้ว
ช็อกเลยเขา dead air ไปเลย
ยืนเหวอเลยเนี่ยพี่
เขางงเลยอะ
เหวอแล้ว งง
เจอแบบสับไปเนี่ย
สมองตัดอ่ะ
เออ เจอวาทศิลป์ไปเขาก็งงเลยเพื่อน
นิ่งเลยเลย
โลโลคันนี้คนขับใส่เปล่าเอาหน่อยเปล่า
พระเจ้า